ไอ้จ๋อหนึ่ง กัดมังคุด ทั้งเปลือกฝาด ก็อาละวาด ขว้างทิ้ง กลิ้งหลุนหลุน ไอ้จ๋อหนึ่ง มีปัญญารู้ค่าคุณ หยิบบิดุล กินเนื้อใน ชื่นใจลิง คนโง่งับ ศาสนา ร้องว่าฝาด ก็อาละวาด โกรธใจ คล้ายผีสิง สัตบุรุษ ขุดพระธรรม ได้ความจริง ดื่มธรรมยิ่ง ดื่มสุข ทุกวันคืน ลิงหรือคน ก็วิกล ได้ด้วยกัน กลืนถูกมันก็กลืนคล่องไม่ต้องฝืน กลืนทั้งเปลือก ตาเหลือก ตายทั้งยืน กลืนเนื้อใน ชื่นมื่น รื่นเริงธรรม ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่เปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า เช้านี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม สิบ ค่ำ เดือนเก้า บทกลอนตอนต้นนั้นกล่าวถึงเรื่องของมังคุด <laughs> มังคุดกับธรรมะเกี่ยวข้องกันอย่างไรท่านฟัง ช่วงนี้นี่ เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายคนที่ชอบรับประทานมังคุดนี่คงจะอิ่มหนำสำราญ บางคน เรียกว่ากินกันจนเบื่อไปข้างหนึ่ง <laughs> ทำไมจึงมีเยอะช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูกาลของมังคุด แต่ว่า พอมังคุดเยอะนี่ก็มีปัญหาเหมือนกัน เดี๋ยวจะพูดใน ภายหลังว่าเกี่ยวกับธรรมะอย่างไร แต่ว่าอันนี้พูดถึงมังคุดจริงๆก่อน ก็เพราะว่าเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องชาวปากใต้บ้านเรา ประสบปัญหาของราคาผลไม้ที่ตกต่ำ เนื่องจากว่า พอผลไม้ออกผลพร้อมกัน แน่นอนว่าราคา การแข่งขันมันก็ ไม่แพง การซื้อที่ หน้าสวนในสวนจากเดิมนี่กิโล <coughs> กิโลกรัมละประมาณ สามสิบห้า บาท แต่ว่า ลดลงมาเรื่อยๆจนเหลือไม่ถึงสิบบาท เนี่ย ทีนี้พอราคาลดลงนี่ คนที่เดือดร้อนก็คือเกษตรกรหรือว่าชาวสวนที่ปลูกมังคุด ทุเรียนหรือผลไม้อื่นๆด้วย นะ พอราคาลดลงนี่ก็ ผลจากการ ทำกำไรมันก็ไม่ได้ เนื่องจากว่าต้องซื้อปุ๋ยดูแลหลายๆอย่างการรักษากว่าจะได้ เป็นผลมาขายนี่ก็ต้องลงทุนก่อน <laughs> เหมือนกับอาชีพอื่นๆก็เช่นกัน เพราะฉะนั้น พอมีปัญหาหลายคนก็ เดือดร้อนพ่อค้าไม่ขาย แต่ว่าผู้บริโภคนี่ไม่เดือดร้อน บางคนบอกว่าดีซะอีกจะได้กินหรือรับประทานของไม่แพง เรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องที่ต้องร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาก็คือรัฐบาลพยายามช่วย ให้ทาง องค์กรการค้าต่างๆช่วยสนับสนุน แต่ถ้ามามองว่าจริงๆแล้ว เรื่องของ ผลไม้นี่บางจังหวัดโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวนี่ยังแพงอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตหรือว่า ชลบุรีแม้แต่ในกรุงเทพมหานครนี่ก็ยังยัง ยังแพงอยู่ เนื่องจากว่าคนก็นิยมรับประทานผลไม้ เพราะดีต่อสุขภาพ นะวันก่อนมีโยมนำมังคุดมาถวายจำนวนมาก ก็เลยพูดกับคนครัวแม่ครัวแล้วก็ญาติโยมที่อยู่ที่วัด ว่านี่โยมบันเรือมังคุดช่วงนี้น้อยมันเหยียดไปนะ ไม่ปอบมังคุดน้อยเท้าเลยพันเรือ <laughs> แม่ครัวคนครัวเขาบอกอ๋อ มันขึ้นอยู่กับฤดูกาล ฤดูกาลช่วงนี้ก่อนหน้านี้นี่ก่อนที่ฝนจะตกมามันมันแล้ง มังคุดขาดน้ำว่าอย่างนั้นลูกเลยเล็ก แม่ครัวอีกคนก็พูดว่าอ๋อแล้วอีกอย่างนี่ ไอ้ลูกใหญ่ๆลูกสวยๆเนี่ยก็คัดไปขายสิ <laughs> ลูกเล็กๆนี่ก็เอามาแจกก็ก็ก็ว่ากันไป แต่ว่าเมื่อวาน เมื่อวานมีโยมคนหนึ่ง นำมังคุดลูกใหญ่มาอาตมาก็ถามอ้าว นี่โยมมาจากไหนนี่เวิร์ปกติมันหน่วยเหยียดไปนี่โยมจากไหนหน่วยเท้านี่แกบอกอ๋อปลูกเองที่บ้านวะ ปลูกเองที่บ้านแล้วปลูกหลายต้นด้วย เขาเรียกมังคุดดำว่างั้น เออลูกใหญ่ดีนะแล้วก็หวานฉ่ำเลย โอ้ นี่ก็บอกว่าแกก็ขายด้วยแต่ว่าเก็บไว้กินด้วยนำมาถวายพระด้วย นี่ นี่คือเรื่องของ ผลไม้มังคุดอ้าวทีนี้จะพูดถึงธรรมะแล้วเกี่ยวกันยังไง อย่างบทกลอนที่บอกว่าไอ้จ๋อหนึ่งกัดมังคุดทั้งเปลือกฝาดแล้วก็ขว้างทิ้งนี่ ก็เหมือนกับว่า คนที่เพิ่งเข้าหาศาสนาครั้งใหม่ๆเริ่มต้น ก็มองว่า ศาสนาเป็นเรื่องคำคลึกคำสอนนี่เป็นเรื่องของวัดวา ไม่เกี่ยวกับทางโลก ก็เลยไม่สนใจ แต่ว่าไอ้จ๋อหนึ่ง หยิบมังคุดที่เขาขว้างที่โดนขว้างทิ้ง เก็บมา ก็มาบิมาแบะกินเนื้อในอร่อยชื่นใจลิงไปเลย ก็พอพบว่า จริงๆแล้วศาสนานี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของทุกคน ไม่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ชอบ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องในมิติไหนมุมมองไหน ธรรมะก็ มันมีอยู่อย่างนั้น และเกี่ยวข้องกับเราตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันละโลกนี้ไป นี่คือว่า ลิงฉลาดมีปัญญา ชาวพุทธก็เหมือนกันคนที่ มีปัญญาก็รู้จักเข้าหาศาสนาและได้ประโยชน์จากศาสนา ทางโลกนี้ก็พูดถึงกำไรขาดทุน ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายสิ่งของผลไม้อะไรต่างๆก็ตามก็หวังกำไร เป็นมีผู้บริโภคมีผู้อุปโภค ประโยชน์จากสิ่งของต่างๆในการดำเนินชีวิตก็มีกำไรมีขาดทุน ส่วนในทางธรรมนั้น กำไรขาดทุนไม่ได้วัดกันเป็นตัวเงินหรือวัตถุ แต่กำไรขาดทุนนี่วัดกันในด้วยช่วงห่วงของเวลา สำคัญมาก เราเกิดมาในโลกนี้อาจจะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแต่ละวันนี้เท่ากันทุกคนแต่ว่า เวลาที่เราจะอยู่ในโลกนี้อาจจะไม่เท่ากัน บางคนก็ อยู่ได้ <coughs> ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี แปดสิบ ปี หรือร้อยปีบ้างแต่น้อย เวลาที่ ใช้อยู่ในโลกหรือว่าชีวิตที่ใช้นี้ไม่เท่ากัน ถ้าหากจะพูดถึงกำไรขาดทุนเนี่ย บางคน มักจะพูดคนสูงอายุว่าโอ้ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่อายุเกือบร้อยนี่ อ๋อกำไรแล้วนี่เติ้นนี่นะอายุมานานแล้วนะ อ่า กำไรชีวิตแล้วที่เหลือนี่ <laughs> บางคนก็ยินดีแต่บางคนก็บอกว่าเออไม่ได้กำไรอะไรเพราะว่า มันมีความทุกข์มากมีความลำบากมากยิ่งแก่ไปก็ยิ่งลำบากมาก อยู่ที่มุมมอง รวมความว่าคนที่จะได้กำไรชีวิตจริงต้องนำธรรมะมาใช้ ในทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นปฐมวัยมัชฌิมวัยหรือปัจฉิมวัย วัยเด็กวัยกลางคนหรือวัยชรา ถ้ารู้จัก นำธรรมะมาแก้ปัญหา คือรู้จัก คิดเป็นพูดเป็นทำเป็น สามอย่างนี้คือเป็นหลักแต่คิดเป็นพูดเป็นชีวิตก็มีความสุขสบาย แสดงว่าการศึกษามีส่วนสำคัญ <coughs> และการศึกษาที่ว่านี้ไม่ได้หมายถึงการศึกษาเฉพาะในห้องเรียน ไม่ได้หมายถึงการศึกษาระดับ ประถมมัธยมอุดมศึกษาแต่การศึกษานี้เริ่มต้นที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ การแก้ปัญหานี่ ทุกคนมีปัญหาหมด <coughs> ปัญหาก็คือความทุกข์ ทุกคนมี ปัญหามีความทุกข์แต่ใครใครจะแก้ปัญหาได้เก่งกว่า คือคนที่แก้ปัญหาได้เก่งกว่าคือคนที่รู้จักใช้ชีวิตได้ดีกว่า เนี่ยเพราะฉะนั้น การศึกษาเหมือนที่โบราณเขาบอก ใครมีความรู้นี่ ถ้ารู้จักคำพูด รู้จักความคิดรู้จักคำพูดนี่เหมือนกับว่า ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรี เนี่ย ก็คือรู้จักพูดรู้จักใช้ธรรมะ เพราะว่าคนเราต้องเกี่ยวข้องกับผู้อื่น การสื่อสารจึงจำเป็นและเป็นการสื่อสารที่ถูกต้อง แล้วที่บอกว่าเรียนรู้เริ่มต้น หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าการเริ่มต้นเรียนรู้นอกจาก ตั้งแต่ อยู่ในครรภ์แม่นะพอคลอดลืมตาดูโลกออกมาก็ ตาหูจมูกลิ้นกายใจทำงานทันที ในแต่ละวันนี่เราก็ได้เห็นได้ฟังได้ดมกลิ่นได้ลิ้มรสได้สัมผัส รู้สึกนึกคิดต่างๆประสบการณ์ที่ผ่านมาก็เป็นความรู้ ประกอบในการตัดสินใจ ที่จะทำอะไรเอาอะไรไม่เอาอะไรหมายถึงเลือก เลือกรับอะไรเลือกปฏิเสธอะไร ในทางพระพุทธศาสนาบอกว่าให้เลือกรับสิ่งที่เป็นกุศลให้มาก ปฏิเสธสิ่งที่เป็นอกุศล คือเลือกรับบุญแล้วปฏิเสธบาป อย่างนี้เรียกว่าเป็นคนใช้ตาเป็นใช้หูเป็นใช้จมูกเป็นใช้ร่างกายเป็นใช้จิตคิดเป็น บางครั้งเกิดเรื่องที่ไม่พอใจแก่ชีวิต มีความยินดีบ้างมีความยินร้ายบ้าง <coughs> นะ ก็ต้องมองให้เป็นว่าอันไหน เป็นโทษ อันไหนเป็นประโยชน์ หรือบางเรื่อง ผ่านเข้ามาให้เราคิดพิจารณาตัดสินใจ ว่าอะไรนี่เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม อะไรเป็นไปด้วยความเอ็นเอียง ก็คือรู้จักเรื่องของอคติ ไม่เอ็นเอียงเพราะชอบไม่เอ็นเอียงเพราะชังไม่เอ็นเอียงเพราะกลัวไม่เอ็นเอียงเพราะเขลา นี่คือหลักคิดในการดำเนินชีวิต ถ้าอย่างนี้เรียกว่า รู้คุณรู้โทษรู้ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ ประสบการณ์จึงมีความจำเป็นและสำคัญ การเลือกคบคนก็ต้องเลือกคบสัตบุรุษ สัตบุรุษที่ว่าคือคนดี คบคนดี คบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ผลก็คือประโยชน์ในทางธรรม ประโยชน์ในการใช้ชีวิต ในทางโลกก็รู้จักบริโภคใช้สอยวัตถุ ให้ถูกต้องถูกที่ถูกทำถูกคนถูกกาลถูกเวลา ในทางธรรมก็เหมือนกัน รู้จักบริโภคด้วยการ ทำความพอดี มัชฌิมาปฏิปทา ไม่ว่าจะการเสพการใช้การ ดำเนินชีวิตทุกอย่าง ต้องมีความพอดี รู้จักหน้าที่รู้จักเวลา รู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองและสิ่งที่เป็นโทษแก่ตนเอง สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นสิ่งที่เป็นโทษแก่ผู้อื่น สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมสิ่งที่เป็นโทษแก่ส่วนรวม นี่เรียกว่ารู้สิ่งที่เป็น กุศลและอกุศล ถึงจัดว่า เป็นมัชฌิมาปฏิปทา รวมความว่าชีวิตของเรานี้ประกอบด้วย การมอง สี่ทิศ ท่านผู้ฟัง การมองสี่ทิศ ทิศแรกก็คือทิศการแก้ปัญหา ปัญหาที่มาด้านหน้า ปัญหามันไม่ได้มาด้านหลังหมายถึงว่า ปัญหานี่มันเกิดมาจากอนาคต สิ่งที่ยังไม่เกิดนี่พอปัจจุบัน มันก็มีปัญหาแต่ว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วเป็นอดีตนี้ไม่จัดเป็นปัญหา นะคือมันผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้นั่นเอง การแก้ปัญหาจึงดูที่ ปัจจุบัน คำว่าคิดเป็นพูดเป็นก็ต้องทำเป็นด้วย ประสบการณ์จึงนำมาใช้ นี่แหละคือทิศที่เราต้องดู รู้เป็น แล้วความพอเหมาะพอดี ต้องพอเหมาะพอดีตั้งแต่เรื่องของการ ใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการ รับประทานอาหารการเลือกใช้เสื้อผ้าที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค ก็ต้องมีความพอดี ในปัจจัยสี่ ไม่ขาดไม่เกิน ก็ ดูง่ายๆมองง่ายๆถ้าเกิดว่าเรากินเกินรับประทานเกินมันก็ ไม่สบาย แต่ถ้าขาดก็ไม่ดี อดมื้อกินมื้อ <laughs> หรือว่า กินหนึ่งมื้ออดไปสองมื้ออย่างนี้ก็ไม่ดี ก็ขาดความพอดี เนี่ย เบื้องต้น คุณภาพชีวิตก็ต้องพอดี เมื่อพอดีแล้วเราก็จะเกิดความสบาย แต่จะสบายอย่างไร เหตุปัจจัยที่เราทำให้เราเจ็บป่วยไข้ก็มีอยู่เสมอ นะ นี่ เมื่อวันซืนนี่ ไปเยี่ยม ภิกษุอาพาธที่โรงพยาบาลควนขนุน ก็คือ หลวงพ่อหลวงพ่อพรหมหรือว่าพระครูกันตยาภรณ์ แล้วก็ตาหลวงแพ้ว ตาหลวงแพ้วสายหลวง ก็ได้พูดคุยหลายๆเรื่อง ท่านก็มีกำลังใจดี แต่ว่า สองท่านนี้คุยเรื่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแม้ว่าอยู่ในอาการเจ็บป่วย อย่าง หลวงพ่อพรหมอาจารย์พรหมนี่กำลัง คิดเรื่องที่จะดำเนินการ ที่สร้างอุทยานประวัติศาสตร์ที่สะพานทะเลน้อยเนี่ย สะพานเฉลิมพระเกียรติ หวังผลักดันให้ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวไม่กี่วันเจ้าหน้าที่ของ อบจ.แล้วก็ อนุรักษ์ อนุรักษ์ตรงนั้น อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าพันธุ์สัตว์น้ำทะเลน้อยก็จะมา พูดคุย ว่าโครงการไปถึงไหนแล้ว แต่ว่าเรียกว่าเป็นเมกะโปรเจกต์โปรเจกต์ใหญ่นะ <laughs> ต้องรอรัฐบาลให้การสนับสนุน ท่านเล่าให้ฟังว่างบประมาณสูงมาก อาตมาถามว่าเท่าไหร่ ท่านบอกว่าห้าร้อยล้านอาตมาดังโอ้ม ห้าร้อยล้าน <laughs> ไม่ใช่น้อยท่านก็บอกว่านั่นแหละก็ยากอยู่ แต่ถ้าเกิดว่ารัฐบาล เห็นว่ามีประโยชน์ในอนาคต ก็ทำได้ นะเพราะว่าโครงการใหญ่อย่าง พัทลุงโดยเฉพาะอำเภอควนขนุนนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วพัทลุงถือว่าเป็น เมืองรองของประเทศจังหวัดที่เป็นเมืองรองของนักท่องเที่ยว ในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวมามาก นั่นหมายความว่า เป็นที่มาของเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับประเทศและก็และก็จังหวัด การลงทุนแม้จะใช้เงินจำนวนมากมายมหาศาลแต่ก็คุ้มค่าในอนาคต ส่วนตาหลวงแพ้ว ตาหลวงแพ้วนี่ท่าน หูท่านเริ่มจะไม่ค่อยชัดแล้ววันนั้นไปเยี่ยมไปพูดคุยท่าน ปันปลือมั่งตาหลวงมากี่วันแล้ว บอกโอ้ มาปลอมก็ตาหลวงปลอมมาเนี่ยวะ <laughs> เดี๋ยวหน้าในออกปลอมกัน ท่านบอกว่าอ๋อแล้วเป็นไงถึงมาโรงพยาบาลท่านบอกว่าเหนื่อย อาตมาบอกอ๋อน่าจะเหนื่อยจากงานใช่ไหม เพราะว่าตาหลวงนี่รับงานบ่อยเหมือนกัน โดยเฉพาะงานปลุกเสก ท่านพูดในคิดเหมือนกันนะบอกว่าเออ ผมนี่มาดังตอนแก่วะ อาตมาตอนนี้ก็บอกว่า โอ้ตาหลวงนี่ดังไปทั่วประเทศเลยนะลูกศิษย์ลูกหามาจากกรุงเทพมั่งต่างประเทศมั่งมาไม่กล้าไส้เลยแต่ละวัน ท่านบอกว่านั่นแหละมาดังตอนแก่แต่มันลำบากหน่อย อาตมาถามว่าลำบากยังไงโอ้ ก็บางทีงานไม่ได้ไม่ได้รับเอง ลูกศิษย์รับไว้ให้ พอถึงเวลาเขามารับก็ต้องไป <laughs> บางครั้งไม่ไหวก็ต้องไหว ก็เลยนี่แหละต้องมานอนหอบอยู่ที่โรงพยาบาลเลย นี่มาดังตอนแก่ มาถามว่าอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้ ท่านบอกว่าเก้าสิบสามปีแล้ว นี่ท่านห่วง เรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าเราไม่ปรารถนาความเจ็บป่วยแต่ว่าบางครั้งความเจ็บป่วยมันก็มาเยือน นี่เป็นกฎของธรรมชาติ ฉะนั้นตอนที่เรากำลังมีร่างกายแข็งแรงดีก็พยายาม ใช้มัชฌิมาปฏิปทา โอ้ พอพูดถึงร่างกายแข็งแรงดีนี่ ระหว่างที่เดินทางไปโรงพยาบาลวันนั้นเจอ โยมคนหนึ่งก็คือตาหลวงน้อมพ่อหลวงน้อมพ่อหลวงน้อมบ้านใสคำ อายุเก้าสิบกว่าเหมือนกัน ท่านเดินอยู่ข้างถนนเดินเท้าเสียวเดินอย่าง โอ้คนแข็งแรงอาตมาก็เลยพูดกับคนขับรถว่านั่น โยมเว้นไม่ อันตานั่นแกอายุเก้าสิบว่าแล้วนะ คนขับรถร้องดังโอ้เลยโอ้ เก้าสิบว่าแล้ว เห็นอย่างเก้จักรยานกลองเลย อาตมาบอกใช่ แต่แข็งแรงมาก นี่แสดงว่า มีบุญ นะเพราะฉะนั้นญาติโยมที่กำลังมี สุขภาพดีก็พยายามใช้ชีวิตให้ดีนะ เพราะว่าในอนาคตนี่ เราก็ต้อง จากโลกนี้ไปอยู่ดีไม่ว่าเราไม่อยากจากแต่ว่าธรรมชาติมันก็ทำให้จาก แต่ว่าถ้าเราสุขภาพยังดีอยู่ก็พยายาม สั่งสมบุญกุศลให้มาก นะเพราะว่าบุญกุศลนี้จะเป็น เป็นทรัพย์สมบัติที่เรานำข้ามภพข้ามชาติได้ นะกำไรก็จะเกิดขึ้นกับชีวิต นะอย่างที่กล่าวตอนต้นว่าทุกคนแสวงหากำไร ในทางเรื่องของวัตถุ แต่ถ้ากำไรในทางจิตก็ เรื่องของ บุญกุศลเท่านั้น นะ อย่างที่พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสไว้กับพระอานนท์เหมือนกัน ว่าเรื่องของวัฏสงสารการเวียนว่ายตายเกิดนี้มียาวนานนัก นะเพราะฉะนั้นต้องสั่งสมเรื่องของ คุณความดี ดูก่อนอานนท์ เหตุที่ตถาคตนี่ศึกษาธรรมจำแนกธรรม ธรรมเหล่านี้มีมากมายถึงสิบแปดประการ จัดเป็นธาตุธาตุได้หกประการ เพราะเหตุนั้นแหละเธอจงทรงจำธรรมบรรยายนี้ ว่าเป็นพหุธาตุกสูตร เนี่ยเพราะว่าธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มีมาก แล้วก็เปรียบเสมือนสิ่งมีค่า ก็เลยตรัสให้พระอานนท์นี้จดจำเอาไว้ บันทึกเอาไว้ ท่านผู้ฟังก็มีโอกาสได้ ฟังธรรมจากทางสถานี ก็ถือว่าได้รับประโยชน์จากธรรมเหมือนกันแต่มันมีมาก แล้วก็มีแล้วเอาไปไหนท่านฟัง มีแล้วเอาไปต่อสู้ย่ำยีกับกิเลส เพราะว่ากิเลสนี่มันอยู่ในจิตของเรา กิเลสเป็นฝ่ายที่ตรงข้ามกับความดี กิเลสนี่เป็นฝ่ายที่เป็นปรปักษ์หรือศัตรูกับส่วนที่เป็นบุญ เปรียบเสมือนว่าธรรมะนี่คือทหาร แล้วกิเลสก็เปรียบเสมือนข้าศึก ข้าศึกที่วิ่งเข้ามา ถ้าทหารมีความเข้มแข็งมีความแข็งแรง ก็จะสามารถต่อสู้ปราบประหารกับกิเลสได้ เนี่ยตรงนี้ แล้วก็ ทหารในสงครามนี่มีอาวุธ มีอาวุธไม่ว่าจะเป็นปืนผาหน้าไม้ หรือว่าระเบิด <laughs> แต่ว่าอาวุธของผู้ปฏิบัติธรรม ก็คือวิปัสสนา อย่างที่พระอรหันต์ในครั้งพุทธกาล ก็บอกว่า อาวุธของพระอรหันต์คือการเจริญวิปัสสนา แล้วก็เสบียง ทหารนี่ก็มีเสบียงเป็นข้าวสารอาหารแห้ง ในการออกศึกสงคราม แต่ว่ามนุษย์ที่ปฏิบัติธรรมนี่มีอาหารก็คือเรื่องของการสั่งสมบุญ การที่เราสั่งสมบุญนี่เป็นเสบียงนะท่านก่อนท่านผู้ฟังก็ได้ยินบ่อยๆว่าเป็นเสบียงเลี้ยงชีพ <coughs> ในปัจจุบันนี้ <coughs> ด้วยการแสวงหาสะสมปัจจัยสี่ แต่เสบียงที่จะนำติด ไปข้ามภพข้ามชาติก็คือบุญกุศล แล้วบุญกุศลที่จะนำข้ามภพข้ามชาตินั้นสั่งสมกันอย่างไร สั่งสมด้วยการให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ที่มีความลำบาก ผู้ที่ต้องการด้วยเสื้อผ้าอาหารปัจจัยยังชีพ ผู้ด้อยโอกาสคนยากไร้คนขาดแคลน คนเจ็บไข้คนพิการคนตกทุกข์ได้ยาก ผู้ประสบภัย ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยวาตภัยอุทกภัยเหล่านี้ ถ้าเราช่วยเหลือเขาเท่ากับว่าเราสร้างเสบียงให้กับตนเองในภพหน้าชาติหน้า แล้วก็ช่วยส่งเสริมกิจการงานพระศาสนา สิ่งที่เป็นกุศลสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคทุน ให้การสนับสนุนมูลนิธิต่างๆเรื่องนี้ดีมากในการให้สิ่งที่เป็นกุศล เพราะอะไรถึงบอกว่าดีมาก เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นนี่จะเป็นประโยชน์กว้างขวาง ไม่จำเพาะเจาะจงว่าใครคนใดคนหนึ่ง แต่ว่า ทุกคนมีโอกาสได้มาใช้สิ่งที่เป็นกุศลสาธารณะเหล่านั้น จากนั้นเราก็บำเพ็ญทาน ทานนี่กล่าวไปแล้วเมื่อวานเมื่อวันเสาร์เมื่อวานกล่าวไปแล้ว ว่าทานตั้งแต่ การให้ทานที่เป็นวัตถุทาน การให้ธรรมทาน <coughs> ทานอีกอย่างหนึ่งก็คืออภัยทาน มีความเมตตาการปราณี ทั้งสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ สัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์อากาศ โดยการไม่เบียดเบียนไม่รังแก โดยเฉพาะสัตว์สงวน <coughs> เราไม่ไปลักลอบไม่ฆ่าไม่จำหน่าย เนี่ย คือการให้อภัยทาน หรือบุคคลที่มาเบียดเบียนมา ทางทำร้ายเราไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อม เราถ้าให้อภัยได้ก็ให้อภัย ให้อภัยเขาเราสบายใจเราก่อน นี่คือเรื่องของ ธรรมะในส่วนที่ เป็นธรรมทาน ไม่ว่าสังคมนี้ต้องการรักษาความเป็นธรรมเอาไว้ อย่างเช่นก็บอกว่ากฎหมายบางข้อ คู่กรณีไม่เอาโทษไม่โกรธเคืองแล้ว แต่ว่ากฎหมายจำเป็นต้องลงโทษผู้กระทำความผิด นั่นเพราะอะไร เพราะต้องการรักษาความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นหรือทำรงธรรมไว้ในสังคม เนี่ย แล้วชีวิตของเรานี่ เป็นไปด้วยความสุขสบายด้วยกันมีธรรมประจำใจ อย่างกฎหมายนี่ ดำรง รักษาพิทักษ์สิ่งที่เป็นความยุติธรรมในสังคมได้ก็จริง แต่ในจิตใจของเรานี่เราต้องพิทักษ์เอง <laughs> ต้องเป็นผู้พิพากษาจิตใจของเราเอง เราดำรงความเป็นธรรมในจิตใจของเราเอง ด้วยปัญญาที่เราศึกษา ศึกษาธรรมฟังธรรมปฏิบัติธรรมมาอย่างยาวนาน แล้วตัดสินด้วยใจที่บริสุทธิ์เที่ยงธรรม ในทางโลกนี่ในทางภายนอกนี่ ผู้ตัดสินอาจจะลำเอียงได้ลำเอียงได้บ้าง ด้วยการ รับสินบาทคาดสินบน ใช่ไหมอย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟัง ความลำเอียงความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น ความอยุติธรรมเกิดขึ้นเพราะว่า เรื่องของ ลาภเรื่องของ สิ่งที่เขามาล่อ แต่ว่าในทางจิตนี่เราเป็นนายของตัวเอง เราสามารถตัดสินจิตของเรามีความบริสุทธิ์ยุติธรรมได้ ก็ด้วย หลักธรรมที่มีอยู่ประจำใจของเรานั่นแหละนะ ฉะนั้น ญาติโยมท่านผู้ฟัง สุดท้ายแล้วชีวิตของเราก็ เป็นไปตามกฎแห่งกรรมที่เรากระทำจึงต้องรักษาบุญกุศลให้มาก ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าเราจะอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงาน อยู่กับคนจำนวนมากคนจำนวนน้อย เราต้องรักษาสิ่งนี้ให้ทำเป็นประจำจนเคยชิน แล้วความดีก็จะติดตัวเราไปตลอดเวลา ความติดตัวตลอดเวลานี้ เขาเรียกว่าความเคยชิน ในทางพระพุทธศาสนานี่ ความเคยชินจะเรียกว่าวาสนา วาสนาก็คืออาการกายวาจา ที่เป็นลักษณะพิเศษของบุคคลนั้นๆจะเห็นได้ว่า บุคคลมีความแตกต่างกันเพราะว่าความเคยชิน เช่นอะไร เช่นญาติโยมบางคนนี่ อาจจะ เดินเร็ว บางคนอาจจะรับประทานอาหารเร็ว บางคนอาจจะรับประทานอาหารช้าเดินช้าพูดช้า เนี่ยก็เป็นวาสนาเพราะเคยชินสั่งสมมา ส่วนในจิต ความเคยชินก็คือการสั่งสมกุศลกับอกุศล หรือสรุปสั้นๆก็คือบุญบาป ดีชั่วนั่นเอง ส่วนวาสนาหรือความเคยชินที่เราไม่ต้องไปเพิ่มหรือไม่ต้องไปละ ก็คือสิ่งที่เป็นกลางๆอันนี้มันมองยาก มองไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่า ไอ้คำว่ากลางๆนี่ พระอรหันตุทุกองค์ที่ผ่านมานี่ ท่านละวาสนาหรือความเคยชินได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่ากิเลสท่านละได้ทั้งหมด นะส่วนพระพุทธเจ้านั้น ท่านละได้หมดทั้งกิเลสแล้วก็ความเคยชิน จะเห็นได้ว่าถ้าเราศึกษาประวัติของพระอรหันต์บางรูปบางท่านบางองค์นี่ ก็ยังมีการทำอะไรที่เหมือนกับชาวโลกอยู่เหมือนกับมนุษย์ปุถุชนอยู่ แม้ว่าจิตใจของท่านบริสุทธิ์ผ่องใสแล้ว ส่วนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจะมีความงดงาม ความงดงามแบบหาที่ติไม่ได้ นั่นเพราะว่า ท่านละ วาสนาคือความเคยชิน หรือว่า บุรพกรรมเก่าได้เกือบทั้งหมดนะ เราเอง แม้ว่าเราไม่ไม่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าแต่เราก็ต้องสั่งสมความดีเพื่อให้เรา มีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขเป็นกำไรด้านใน แต่นอกจากว่าการแสวงหาชีวิตที่มีความสุขแล้วบางครั้งบุญบารมีของเราไม่ถึงไม่พอ เหมือนญาติโยมเคยได้ยินว่าบางคนไปเที่ยวขอพรวัดโน้นวัดนี้ หาที่พึ่งวัดโน้นวัดนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบางคนก็ไปหาภูเขาบ้างจอมปลวกบ้างป่าไม้บ้าง ว่าเป็นที่พึ่งว่าเป็นสรณะ อันนั้นไม่ใช่ที่พึ่งไม่ใช่สรณะ ไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมเลยแต่ที่พึ่งอันเกษมคือนัตติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณัง นัตติเมอัญญังธัมโมเมสรณัง นัตติเมสังฆังอัญญัง สังโฆเมสรณังคือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนั่นคือที่พึ่งอันประเสริฐ หรือที่พึ่งอันประเสริฐอีกอย่างก็คือศีล ความประพฤติดีทางกายวาจา พาหุสัจจะการได้ศึกษาเล่าเรียนสดับมาก อย่างภิกษุสามเณรช่วงนี้ในพรรษาก็มีการศึกษาเล่าเรียนสดับพระธรรมวินัย แล้วก็การคบคนดีเรียกว่ากัลยาณมิตรตา มีเพื่อนที่ดีงามมีมิตรที่คิดดีต่อกัน สุวจสตาความเป็นคนว่าง่าย มีเป็นคนที่ฟังเหตุฟังผล ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างของผู้อื่น โดยเฉพาะความที่ถูกต้องถูกทำ เราต้องเป็นคนว่าง่าย คิงกรณีคิงกรณีเยสุทักกตา เอาใจใส่ในกิจธุระของเพื่อนร่วมหมู่คณะ ธรรมกามตาเป็นผู้ใคร่ธรรมสนใจธรรมปฏิบัติธรรม มีความวิริยะมีความเพียร เพียรในที่ไหนเพียรในที่สี่สี่ที่ ก็คือเพียรละบาประวังบาปไม่เกิดขึ้น เพียรสร้างกุศล แล้วก็รักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ถ้าทำได้อย่างนี้ ชีวิตของเราท่านทั้งหลายก็จะมีแต่ ความสุขความเจริญตลอดกาลตลอดไป วันนี้เวลามาถึงช่วงท้ายแล้วก็ขอ อนุโมกับอนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ขอท่านทั้งหลายนั้น ได้รับความสุขความเจริญสมควรแก่การปฏิบัติที่ท่านดำเนินมาจนถึงวันนี้ อายุวรรณะสุขะพละปฏิบัติทัศนสมบัติธรรมสารสมบัติ ความคิดหวังจำนงหมายสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอสิ่งนั้นจงประสำเร็จแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่อีกครั้งวันเสาร์หน้า เจริญพร ไอ้จ๋อหนึ่ง กัดมังคุด ทั้งเปลือกฝาด ก็อาละวาด ขว้างทิ้ง กลิ้งหลุนหลุน ไอ้จ๋อหนึ่ง มีปัญญารู้ค่าคุณ หยิบบิดุล กินเนื้อใน ชื่นใจลิง คนโง่งับ ศาสนา ร้องว่าฝาด ก็อาละวาด โกรธใจ คล้ายผีสิง สัตบุรุษ ขุดพระธรรม ได้ความจริง